สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นครีเอเตอร์นะคะหนึ่ง เราต้องทำเป็นนะคะ สองเราต้องสร้างเป็นนะคะ สามเราต้องสอนเป็นนะคะ สี่เราต้องเล่นเองเป็นนะคะเล่นเองก็คือการเป็นนักแสดงนะคะ นักแสดง ห้าเราต้องสังเกตนะคะการเป็นครีเอเตอร์ หกเราต้องจดนะคะเห็นอะไรเราก็ต้องจด เจ็ดเราต้องจำนะคะต้องจำนะคะ แปดเราต้องสังเกตนะคะต้องสังเกตอะไรทุกอย่างเราก็ต้องสังเกตนะคะ เนี่ยค่ะการเป็นครีเอเตอร์นะคะสิ่งสำคัญที่สุด ต้องเป็นนักแสดงต้องเป็นผู้สร้างผู้สอนผู้ทำผู้ลงมือ ผู้ลงมือค่ะเราต้องลงมือนะคะผู้ปฏิบัตินะคะ ผู้ปฏิบัติ เมื่อเรา เป็นครีเอเตอร์เลยเราต้องปฏิบัติให้ได้นะคะ และตีนอกเหนือไปกว่านั้นนะคะ เราทำอะไรเราต้องทำให้ออกมาดีที่สุดต้องมีความมุ่งมั่นต้องต้องไม่ล้มเหลว นะคะต้องมีวินัย มีวินัยก็คือทำให้เกิดความเคยชินทำทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ทำด้วยความขยันมุ่งมั่นอดทน เนี่ยค่ะและสิ่งไรที่ว่าเราเห็นเห็นมานะคะ เราต้องจดไว้นะคะสิ่งสำคัญจดไว้ จดไว้เพื่อจำนะคะ จำไว้จำไว้เพื่อกันลืม เนี่ยค่ะ การเป็นครีเอเตอร์นะคะเลยต้องกล้าแสดงออกนะคะ ต้องกล้าทำกล้าร้องเพลงกล้าเล่นกล้าออกกำลังกาย กล้า กล้าพูด กล้าพูดนะคะสิ่งสำคัญที่สุดต้องกล้าพูด สายตาคำพูด ต้องสื่อสาร ให้คนอื่นเข้าใจนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญของการเป็นครีเอเตอร์ ต้องเป็นผู้สร้างนะคะผู้สร้างผู้สอน สร้างแล้วเราก็ต้องสอนด้วยนะคะ เนี่ยคือการเป็นครีเอเตอร์ แค่นี้นะคะทุกคน